ครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกท่านนะ มีเซอร์ไพรส์สุดพิเศษนะครับมีด้วยนะครับ ผู้จัดงานยังไม่รู้เลยว่ามีนะครับ สวยงามมากนะครับปรบมืออีกสักครั้งนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับลำดับต่อไปนะขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีและผู้ร่วมเข้าพิธีทุกท่านนะครับร่วมตำแป้งขนมจีนร่วมกันนะครับเรียนเชิญด้านล่างเลยครับ ไปที่ครกเอกของเราเลยนะครับเรามีครกเอกประจำอยู่แล้วนะครับเรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญทุกท่านเลยครับ เราจะเริ่มต้นการตำแป้งขนมจีนในคืนนี้นะครับมีโดยท่านประธานในพิธีนะครับท่านจิรวัฒน์และคุณวิลาสินีสะสมทรัพย์นะครับ ร่วมด้วยท่านนายอำเภอของเรานะครับท่านผู้กำกับท่านสมาชิกอบจนะครับท่านคณะท่านนายกเทศมนตรีท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับเราจะไปร่วมตำแป้งขนมจีนกันนะครับ
1 2 3 4ทดสอบ
หลังจากตำแป้งขนมจีนแล้วนะครับ หลังจากตำแป้งขนมจีนแล้วนะครับเราจะ
อ้าวขอเชิญนะครับท่านนายกนะ มาที่ครกใหญ่นี่เลยสากใหญ่นี่เลย <laughs> เดี๋ยวให้ท่านประธานนะ
ครับ เดี๋ยวเราจะได้ตำแป้งขนมจีนกันแล้วเราวันนี้นะครับเรามีพิเศษมีกิจกรรมพิเศษนะครับเราจะแข่งกินขนมจีนนะครับ
เปิดเลิก เปิด
เราจะแข่งกินขนมจีนด้วยนะครับหลังจากนี้นะครับ
เอาผู้แข่งขันเตรียมเข้าที่ เตรียมล้างท้องมาแล้วยัง <laughs> เตรียมแล้วนะ ใครอยู่ไว้เลขอะไรเดี๋ยวเรียกนะ ตามรายชื่อแล้วกัน คงรู้ตัวนะใครที่สมัครไว้18 คน18 ท่าน กินหมดก่อนชนะ อ่ะขอเชิญครับนะ <laughs> อ่ะนั่นแหละครับวันนี้มอบสากใหญ่ให้เลยเป็นพิเศษ <laughs> ท่านผู้นำ เอาเพลงเอาเลยขึ้นได้เลย เอา
สนุกสนานกันต่อเนื่องแล้วกันนะครับประเพณีการตำขนมจีนแบบโบราณวัดพะเนียงแตกของเราวันนี้ เอาไปไปไป
เอา ท่านนายอำเภอ ท่านนายอำเภอ งัดด้วยนะ งัดด้วยต้องงัดด้วย
คนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านพ่อที่
กำนันไม่ต้องงัดให้นายอำเภองัด ครับนี่แหละกำนันนะขนมจีนไทยๆของวัดพะเนียงแตกเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
อยู่เมืองกรุง
คุณกองบอกไม่ไหว คุณกองบอกไม่ไหวสากมันใหญ่
ยังไม่ลืมมาอบกอดความรักพักใจหาย
นายกงัดด้วยงัดด้วยงัดด้วย
บุญบั้งไฟเดือนหกหลังบ้านเอามาเดือนหกบุญบั้งไฟไฟฝนมันตกอ่อนฟ้าไฟฝนมันตกตกแห้งแล้วแต่เป็นด้วย ด้วยเป็นวี บุญบั้งไฟเดือนหกหลังบ้านเอามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงจะมา
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
กลับบ้านเอามาจะหลวงจนโตกลับคืนมาไม่ได้กันสุขกลับคืนมาไม่ได้มาถึงที่ กลับบ้าน สำน้อยตรงกระไดคอยเจ้าบ่เตากินโหดเจ็บจนหัวใจปวดร้าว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 จากวัดดาวไปอยู่ไสแห่บังไฟด้วยกันที่ก่อนไอ้ยังห้ามฮอดน้ำตัวเดินไอ้ยังห้ามฮอดคิดถึงเจ้า คิดถึงเจ้า เอาสองมือจับไม้ตามเข้ามา
อย่าลืม ครับเต็มที่มากๆ
ออกจากเมืองที่วุ่นวายมา อบกอดความรักที่เรายังคงที่เรายังไม่ลืม
โอ้โห
ความรักที่หาย
หายดี
มาเป็นดินอีสาน
เอาไป ไป
เอาออกฟ้าไปบนมันตก
ขอแข็ง
ด้วย
ไม่ไหว
ด้วยมันวิ่ง
โอ้ย วันนี้ขนมจีนลุกแน่นอนดูแล้ว โอ้โห โอ้โห เต้นซี่ บายบายบายลิสโย
โอ้โหมีอารมณ์เลยเนี่ย
อ่ะนี่ถ้าไม่มีนี่ครับผมก็สับสนเลยนะบอก
เดี๋ยวยัง
เยี่ยม
ชมบรรยากาศแห่งการแม่รักเมรัยรวมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุดใดไม่มีเปรียบปานเลือดรถกันดีน้ำแข็งโซดาเข้ามาร่วมมารักก็เปิดประตูสวรรค์ชั้นโสดาบันแห่งวัน เพื่อนที่ทาง แต่นาเธออยากเป็นใจโตให้เธอน้ำมีดีกรีซื่อสัตย์ของเรา ดื่มน้ำมาพันเติมมันอำพรโอลงจงดาว